ก็โอเคครับ สวัสดีครับผมนายซิลเวอร์พัทเกม War Thunder นะครับผมเราไม่เจอกันเกมนี้มาตั้งนาน พอสมควรนะครับผม ก็เนื่องจากว่า ผมมัวแต่ไปอยู่กับไอ้นี่อยู่นะครับผม <laughs> Tiger 2 H นะครับผมมา ผมจะบอกเอาจริงๆนะ แม่งได้ยากมากเลย ไหน คือไอตอน research อะไม่เท่าไหร่เว้ย ไอตอนที่มันต้องมา research ไอ modify ของมันเนี่ย โคตรลำบากอ่ะ คือคุณถ้าคุณไม่มี modify อ่ะ เอาจริงๆนะ คุณลำบากมากชีวิตคุณแบบ ลำบากจริงอ่ะ คุณซ่อมอะไรไม่ได้ทั้งที่คุณรอด แต่คุณก็เหมือนตายทั้งเป็นอ่ะ เอาเข้าใจป่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าสำหรับคนที่มาถึงทางนี้แล้วพยายามเอาmodify part ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ เอาจริงเอานี่ก่อน <laughs> คุณเอาไอ้นี่ก่อนเลยนะครับ พออัพได้สักพักหนึ่งก็ค่อยขึ้นเป็นอันนี้นะครับ เป็นถังแก๊ส ถัง ดับเพลิงนะครับ โอเค เรามาพูดถึงมันดีกว่า Tiger 2 H ของเรานะครับผม ก็ข้อมูลทั่วไปคุณก็คงสามารถไปอ่านได้นะครับ มัน โอเค rank Tiger ของเขาอยู่ใน rank 4 นะครับผม นะใส่ตรงนี้นะ rank เดียวกับTiger 2P แต่ว่าสูงกว่าหน่อย นะครับ Battle Rating 6.7 ผมจำได้ว่าเมื่อ patch ที่แล้วนะครับผมเป็นรถถังที่ มี Battle Rating สูงที่สุดเลยนะครับ ก็เห็นว่ามีคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับ รางวัลรายวัน Lion 150%นะครับ แล้วก็รางวัลโบนัส Research Point 84%นะครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 68.0 ตัน Engine Power อยู่ที่ 562 HP ที่ 3,000 RPM ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคนะ องศา <coughs> ความเร็วการหมุนของป้อมปืนอยู่ที่ 11.9 องศาต่อวินาที ถือว่าเร็ว ถ้าเทียบกับ Panther Panther จะช้านิดนึง <coughs> โอเค ต่อไปเรื่องเกราะนะครับผม เรื่องเกราะ ไปเกราะตรงตัวนะครับผม ข้างหน้า 150 ข้างๆ 80 ข้างหลัง 80 นะครับผม เท่ากันมิลลิเมตรนะครับ อันนี้มันจะเหมือนของ Panther 2P นะครับ ตรงเกราะมันจะเหมือน Panther 2P เลย แต่สิ่งที่แตกต่างกับ Panther 2P นั่นก็คือ ตรงเกราะ <coughs> ลักษณะเกราะของ ป้อมปืนนะครับผม Terrain Armor นะครับ ก็ข้างหน้า 185 ข้างๆ 80 แล้วก็ข้างหลัง 80 นะครับ อันนี้ป้อมปืน ส่วนข้างบนตรงนี้ที่ส่องนะครับ ก็ 150 เป๊ะๆ ถือว่าสูงกันนะหนามกันนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ อันนี้ตรงนี้ถือว่าหนามากๆ แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆว่ามันจะ เหมือน มันเอียงนะ มันเอียง 18 องศา แต่ว่า มันเอียง 18 องศา แต่ว่ามันเนี่ย เขาเรียกว่านะ มันเหมือนจะ มันก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมยังไงคุณก็ถูกยิงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าของมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากลำบนมากๆนะครับ คือแบบว่าแต่จริงๆอ่ะมันก็ออกแบบให้รับ damage ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆอยากให้มันแบบว่ามีโค้งเฉียดๆซ้ายๆขวาๆอะไรอย่างงี้บ้างก็ดี <laughs> โอเค แล้วก็มีเกราะเสริมนะครับผม เป็นเกราะเสริม <coughs> แต่ไม่เชิงว่าแต่ว่ามันไม่เชิงว่ามันเป็นเกราะเสริมหรอกครับ มันคือไอเนี่ย เขาเรียกไว้นะ สายพานสำรองของเขานะครับผม ที่จะติดไว้ข้างๆนะครับ แต่ก็เหมือนจะช่วยได้บ้างนะครับ ก็ช่วยว่าตรงเนี้ย อันนี้ 80 ใช่ไหมอันนี้ 30 นะครับผม ก็ บริเวณตรงนี้กับตรงเนี้ยข้างหลังตรงนี้ครับ ก็จะมี ความหนาของเกราะอยู่ที่110มิลลิเมตรนะครับ เฉพาะตรงนี้นะ เฉพาะตรงนี้ ตรงนี้ ครับเหมือนกันนะครับ ข้างๆ จุดอ่อนของเจ้านี่เหรอครับผมก็ <coughs> เนื่องจากว่าคุณอยู่ใน Tier 4 นะครับ สิ่งที่คุณจะเจอพวก IS 2 อย่างนี้นะครับ แต่ว่า Tier 4 ของคุณเนี่ย มันจะเวลาคุณเล่นเนี่ย คุณจะเจอ3 Tier นะครับ นั่นคือ Tier 3 เอ้ย Tier 3 Tier 4 และก็ Tier 5 นะครับ <coughs> ซึ่ง Tier 4 Tier 5 เนี่ย คุณก็จะเจอแบบว่าพวกนรกแตกมากๆ นรกจริงๆ เอาจริงๆนะครับ ผมย้ำเลยว่าคือนรกมากๆ ต่อไปนะครับผม การเจาะเกราะอยู่ที่ 232 ที่ 100 เมตร การเจาะเกราะ 219 ที่ 500 เมตร การเจาะเกราะ 204 มิลลิเมตรที่ 1,000 เมตร ถือว่าเสถียรอยู่นะครับ ก็ไม่เกิน 200 นะครับ ถือว่าสูงดี แต่ว่ามัน ถ้าคุณสังเกตว่ามันเท่ากับอีมอนี่นะครับ <laughs> โอเค การ reload นะครับผมอยู่ที่ 10.3 วินาที อันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดนะครับ ผมยังไม่อัปเกรดเป็น expert ไอเป็นอันเนี้ยเป็น expert นะครับ แต่ว่ามันก็เป็น basic อยู่ <laughs> ยังไม่อยากอัปเกรดเป็น expert อยู่ <coughs> มันเลยได้แค่นี้นะครับ แล้วก็จริงๆผมอยากอัปเกรดนะ เพราะยังไงผมต้องอยู่กับมันไปอีกสักพัก แต่ว่าผมสังเกตเห็นดูแล้วดูราคาไอ้พวกนี้ดิ <laughs> ผมเห็นราคาแล้วผมอยากจะบอกว่าผมเก็บตังค์ไว้ซื้อดีกว่า <laughs> สำหรับไอ้หมอนี่จุดอ่อนของไอ้หมอนี่นะครับ ผมก็ค่อนข้างจะ เยอะแยะนะครับ <laughs> เยอะแยะจริง ขนาดปากกระบอกขนาดกระบอกปืนนะครับ อยู่ที่ 88 มิลลิเมตรนะครับ KW K43 นะครับ บรรจุกระสุนได้ 77 นัด แล้วก็มีปืนกลนะครับผม 7.92 mm MG34 Machine Gun นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าคุณสังเกตดีครับ นี่คือเอ็กซเรย์ขึ้นมา สังเกตไหมว่า <coughs> รังกระสุนของคุณอยู่ตรงข้างด้านหน้าข้างบนนะครับ อยู่ข้างหลัง ของ Commander เลยนะครับ ก็แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ว่าโคตรจุดอ่อนจริงๆ แต่ว่าตรงเนี้ย ก็ถูกป้องกันโดยเกราะตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็เพื่อให้ว่าคุณตรงเนี้ยมีเกราะ 110 แต่คุณเชื่อเหอะ ยังไงก็ยิงเข้า <laughs> คุณเชื่อเหอะยังไงยังไงก็ยิงเข้าจริงๆจริงๆจังๆเลยนะ โอเค <coughs> ก็โอเคนะครับสำหรับ ไอหมอนี่ครับ ก็จะให้คุณเห็นนะว่ามีความแตกต่างตรงเกาะและก็ตรงสีนะครับ ถ้าให้ผมสังเกตมาผมไปอ่านมาไอลายเล็กๆเนี่ย มันเหมือนเขาว่ามันเป็นคล้ายๆดินเหนียวป่ะ <laughs> มีคนบอกว่ามันคล้ายๆมาทำจากดินเหนียวอะนะครับ เหมือน Tiger E อะ นะครับ นี่คือความแตกต่าง อันนี้ของ Tiger 2P อันนี้ Tiger 2P ของผมนี่ผมเล่นมันจนได้ลาย <laughs> ลายเยอะ ลายจนครบแล้วอ่ะ เนี่ย มีจนครบนะครับ อันนี้ผมไม่ซื้อครับ ว่าผมไม่ซื้อ อันนี้ผมเล่นมันได้เฉยนะครับ แล้วมันปลด achievement ให้ผมเอง ประมาณนี้ครับ มีหลายลายครับ อันนี้ที่ผมเห็น ที่คนเห็นนี่คือ Winter อันนี้ Spot Spot นี่คือ Spot นะครับ อันนี้ลาย อันนี้ลาย เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ Bicolor แล้วก็ Standard นะครับ ประมาณนี้ นี่คือสีทั้งหมด ของ skin สี Camo Fake ของ Tiger 2P นะครับ ผมก็เล่นมา ผมรู้จริงๆอยากรู้จริงๆว่าผมเล่นมาได้ยังไงวะ <laughs> ผมอยากรู้จริงเลยว่าผมเล่นมาได้ยังไงอะเนี่ย ผม ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย <laughs> จริงจัง โอเค งั้นก็ ด้วยความรวดเร็วนะครับผม วันนี้เราจะเล่นอยู่แค่คันเดียว ดังนั้นเราจะเซตไอ้พวกนี้ไปอยู่ Holiday ให้หมดเลยนะครับ โอเค Panther ถอยมาแล้ว อุ้ย พังเฉย โอเค ได้เป็นหนึ่งแล้ว It serves you right อีกคันนึงอ่ะ 10.5 cm อ่ะ เห็นอยู่แวบๆอ่ะ วิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว เออ กูเห็น แต่ไม่รู้จะยิงยังไงประเด็น เสียวอะ มันเข้ามาข้างหลังก็ชิบหายเลยนะนั่นน่ะ ผมได้ยินผมบ่นอะไรไปก็ คิดว่าเป็นคนแก่ๆคนหนึ่งที่พยายามจะ ช่วยสั่งสอน แล้วกันนะครับ บางอย่างเนี้ยมันเตือนแล้วก็ไม่ฟัง มันก็เจออะไรมาก็ up to you แล้ววะ ประมาณนั้น โอเค อยู่ไหนกันหมดวะ มองไม่เห็น แม่งซ่อนไหนก่อนวะ โอ้เนี่ย Sherman ผมอยากฆ่ามากเลย แม่งโคตร ขนมกรุบกรอบมากๆอะ มีคนบุกเข้าไปตรงนั้น โอเค แพนเทอร์กูตายไปแล้ว พี่คุณสิ้นเรียบร้อย อุ้ย ตอนนี้ผมอยู่ในไลน์อยู่ผมอยู่ในฐาน spawn มันเลยนะเนี่ย คือเสี่ยงตายมากอะ <laughs> น่าจะเห็นบ้างแล้ววะนะ โอ้พลาดได้ไงวะ มันทำอะไรกูพังวะ เฮ้ย เฮ้ย เบิ่มสวย สวย เรียบร้อย โอ้โหมอโอ้ดีใจที่ไม่ลงไป <laughs> มออยู่ตรงนั้นพอดีเลย เห็นว่าเกมนี้มันสามารถ voice chat ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครใช้ voice chat สักคนเลย <laughs> เอาจริงจังอะผมไม่เคยเห็นใครใช้สักคน Sherman ก็เห็นบ่อย เดี๋ยว Panzer 4 เฮ้ย เฮ้ย Panzer 4 H มาทำอะไรตรงนี้ อ๋อ AI ใช่ไหม ไม่ใช่ AI ด้วยคน <laughs> มาทำไม มึงอยู่ไทเออร์3ไม่ใช่เหรอ โอ้ย โอ้ยไทเออร์ E ค่าไอสองได้ไงด้วย ได้ด้วยเว้ย หรือว่ากู โอ้ยชิบหายมีคนมา มีคนมา เรียบร้อย ระยะนี้กูว่าฆ่าได้ มีคนเล็งกูอยู่ มีคนเล็งมีคนเล็งผม Panzer 4เฮ้ย Panzer Premium ชิบหายละ โอ้พัง ชิบหายแล้ว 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 ปากกระบอกปืนผมพังครับ โอ้ฆ่าได้ ไม่ไหวอะยิงไม่เข้าอะ ไป หายไปหนึ่ง มาทำอะไรตรงนี้ อยู่กันเยอะเลย โอเค โอเคทางไม่ใช่มันพังแล้วล้อมันพัง ทีนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับอยู่ในกำมือของกู มึงเป็นของกูแล้วฮู้ฮู้ หายไปอีกหนึ่งเอ้ยอีซูมาทางไหนทางนี้ เชี่ยโคตรเยอะเลยมาตรงนี้วะ มาซะเยอะเลยไม่สงสารกูบ้างเลยเลย สงสารกูหน่อยก็ดีดี อะไรพังไม่มีอะไรพังเลยขอบคุณมาก A13 เอ้ย A43 อุ้ย critical Panzer 3L ขนมโกขนมโก อีซู หู เฮ้ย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 มึงอย่าอยู่ตรงนี้สิวะกูกลัว <laughs> มึงออกไปสิมึงมาทำไมตรงนี้ โดนด้วยเว้ย มีที25ตรงนี้ด้วยวะเฮ้ย โอ้ critical โอเค enemy assist โอ้โห ตรงนี้ นี่มันสงครามอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะโอ้โห มาละ ชุดใหญ่มาถอยละ เชดอะ A43 B10 ใช่ป่าวะใช่แน่ เฮ้ยติดอะไรวะอ๋อ มันสู้อะไรกันวะข้างหลัง <laughs> ตายเรียบเลย <laughs> กูฆ่าได้สี่เฉย โอ้ย ไปช่วยเขาหน่อย ใครอยู่วะ โอ้ critical critical มันไม่ตายอ่ะชิบหายแล้ว เรียบร้อย IS 2ได้เยอะเลยวันนี้ มันยังอยู่อีกลำหนึ่งตรงนู้นอ่ะ อีกคันหนึ่งเรียกว่าลำตลอดเลยนี่กูติดเรือพอกูเล่นเรือเรียกว่าคันพอเล่น รถถังเรียกว่าลำเออ โอ้โห โหดร้ายจังเลย ไหนวะ โอ้โห critical ชิบหายละ มาเล็งผมได้มันฆ่าผมได้นั่นไง โอ้ย มาพังอะไรตอนนี้อีกวะ เออ เปินกูไปแล้ว แพนเทอร์ตรงนู้น แพนเทอร์ใครยิงกู CTC ตรงนู้น โอ้อันเดเมจอีก เออ เออ โอ้ย ไม่ใช่ loader ไม่ใช่หรอที่เองยิงเนี่ย มันเยอะจังวะ เออ โอเค เดี๋ยวกูดูหลังให้ก็ได้วะ อยู่ไหนหมดวะ โอ้ Tiger Head เรียบร้อย 7รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในคนละ tier ของฝั่งมันเลยเนี่ยรู้สึกได้อะ เรียบร้อย 8เฮ้ยเชี่ยหลัง โอ้ Tiger E ข้างหน้าอีก โอ้ แต่กูชนะ <laughs> แต่กูชนะ พอแค่นี้ดีกว่านะครับผมก็เจอกันคราวหน้านะครับ คราวหน้านี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มสตุก3หรือว่าแจ็คแพนเซอร์ดีนะครับ ก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับก็โอเคเจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นเกมให้แบ่งเวลานะครับเวลาเล่นเวลาเรียน เวลาทำงานนะครับแบ่งเวลาให้ดีและชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆและรู้จักกาลเทศะเคารพผู้ใหญ่นะครับผมอย่าพูดจาโอหังมากนัก ไม่งั้นคุณจะได้รับแต่เอียนะครับ <laughs> โอเคนะครับเจอกันครับผม